กระทรวงอุตสาหกรรมและสารสนเทศจีน รวมไปถึงหน่วยงานรัฐบาลของจีน ได้ร่วมกันประกาศมาตรการแนวทาง โดยระบุว่าในปี สองพันยี่สิบหก จีนจะกำหนดมาตรฐานของประเทศ และมาตรฐานของกิจการอัจฉริยะกว่า ห้าสิบ ราย เพื่อการพัฒนา ได้ชี้แนะกำหนด เจ็ด ด้านสำคัญของการสร้างสรรค์ระบบมาตรฐานอัจฉริยะของจีน เช่น เทคโนโลยีสำคัญ ผลิตภัณฑ์อัจฉริยะ การบริการ การประยุกต์ใช้ของกิจการ โดยช่วง สาม ปีที่ผ่านมา จีนนำหน้าด้านนวัตกรรม โดยมาตรการสาธิตการผลิตแบบอัจฉริยะหลายรายการ ก่อสร้างโรงงานสาธิตระดับประเทศมากกว่า สี่ร้อย แห่ง กิจการอัจฉริยะมากกว่า สี่พันห้าร้อย วิสาหกิจ โดยตัวเลขทางการจีนแสดงว่า ในปี สองพันยี่สิบสาม ขนาดอุตสาหกรรมอัจฉริยะของจีนจะมากกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านหยวน หรือมากกว่า สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น ล้านบาท ขยายตัวมากขึ้น สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง